โรงเตี๊ยมเนี่ยเกิดจากการชอบดูหนังจีน ความหมายของโรงเตี๊ยมจริงๆ มันคือ the start of all hospitality service เพราะฉะนั้นโรงเตี๊ยมเนี่ยคือแหล่งรวมอาหารเหนื่อยมาเนี่ยมาดื่มมากินเนี่ยก็จะ happy เมนูที่ขึ้นชื่อของโรงเตี๊ยมเลยเนี่ยจริงๆมันคือเทคนิคข้าวผัดของโรงเตี๊ยมก็จะมีศาสตร์ของข้าวผัด เราใช้ซึ้งนึ่งข้าว การผัดนี่มันเป็นการใช้ไฟ ไฟต้องแรง ข้าวผัดที่ดีมันต้องมีกลิ่น คนไทยเราเรียกว่ากลิ่นกระทะ มันคือหลังสุกก่อนไหม้ มันรวมกันมันเป็นสุดยอดแห่งข้าวผัด อย่างที่สองต้มแกง การต้มก็ต้องต้ม อย่างถูกวิธีต้มนานไปก็เละ ต้มน้อยไปก็รสชาติยังไม่ออกมาเต็มที่ ไก่กรอบเปรี้ยวหวานเนี่ยมันต้องสำคัญคือมันต้องกรอบยันลูกบวช โรงเตี๊ยมทำกะเพราผมใช้พริกอย่างเดียว แต่ใช้ฝีหั่นหลายแบบ อย่างกะเพราปกติก็ใช้กะเพราแดงใส่โหระพานิดนึงเพิ่มความหอม ส่วนหมูสับเราจะเอาชายที่ผสมมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนื้อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็นมิติ โรงเตี๊ยมจากนิวยอร์กซิตี้นะครับที่เป็นหนึ่งมิชลิน วันนี้ผมคิดว่าพร้อมละ เราจะเอาร้านอาหารร้านนี้เนี่ยมาให้คนไทยได้ชิมกันว่ามันอร่อยแบบโรงเตี๊ยมเนี่ยอร่อยยังไง เราจะมาเปิดที่ไทยเทสต์ฮับมหานครคิวบ์เป็นที่แรกในประเทศไทยครับ